สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะทำการทดลองเรื่อง Electromagnet ครับ
สำหรับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีลวดทองแดง เอาไว้พันตัวน็อต แล้วก็มีน็อต ที่เอาไว้พันนะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่ เป็นถ่านไฟฉาย แล้วก็มีตัวเหล็กนะครับ ที่เอาไว้ทด เอาไว้ทดลองดูด
สำหรับวิธีการทำขั้นตอนที่หนึ่งให้นำลวดทองแดงพันรอบตัวน็อต เมื่อพันเสร็จแล้ว ให้นำปลายทั้งสองของลวดทองแดงที่ยื่นออกมา ขูดทองแดงออก แล้วนำไปเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ ขั้นตอนสุดท้าย ให้นำตัวน็อตไปทดสอบกับเหล็กว่าสามารถดูดได้หรือไม่
สำหรับหลักการทำงานนะครับ ก็คือ เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นลวดเนี่ยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบๆเส้นลวด ซึ่งในที่นี้กระแสไฟฟ้าไหลออกจากแบตเตอรี่นะครับ วิ่งไหลผ่านขดลวดที่ล้อมรอบตัวสกรูอยู่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กทำให้สกรูสามารถดูดเหล็กได้ครับเป็นตามกฎของแม็กซ์เวลล์